สามนะครับเด็กหญิงอมิตาวงอารีนะครับหรือว่าน้องเมย์นะครับจะมาในผลงานเพลงสนุกสนุก Live Alone ครับ
ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดนี้ เกิดบอกรักคนเรา พันเจ็บนาที หัวใจ จากสิบกว่าทุก ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริง ก็ต้องเจ็บปวดใจ เพราะชีวิตคือชีวิต มามีเข้ามามามีแล้วไป มีสุขสมมี ว่าตัวเราจะหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่จะรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดจะ ให้ทัน สิ่งที่ ไม่ใช่ นั้นไอ ว่าความทุกข์คงตามมาอีกไม่ไกล จะจะรับความจริง ก็ต้องเจอกันไป อยู่ที่จะรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดจะ ให้ทัน สิ่งที่ ไม่ใช่ นั้นไอ อยู่กับสิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งไป อยู่ที่เรียนรู้ ยอมรับมา อยู่กับสิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งไป ใจ นั้นไม่
เดี๋ยวปรบมือกับน้องเมย์นะครับกับความฝันนะครับของน้องเอนะครับวันนี้สวยงามมากเลยทีเดียว ไปดูความสามารถนะครับกับความสามารถของน้องน้อยนะครับอายุแค่ ห้าถึงเจ็ด ปีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับต้องคอยติดตามชมในรุ่นต่อๆไป